ถามกันมาเยอะมากว่าเมย์ใช้อะไรดูแลผิวหน้าบริ้งหน้าใสแบบนี้กล้าโชว์หน้าสดไปเลยจ้าเขาก็มีเคล็ดลับของเขานะนี่เลยเมย์ใช้นี่ค่ะ BK Acne Whip Soap C and E ตัวน้องเป็นสบู่นะคะ เพราะด้วยหน้าที่การงานไม่ต้องเดินทางตลอดนะคะ และอะไรที่พกง่ายๆก็เล็กๆ สะดวกพกพาเนี่ย ก็จะชอบมากเป็นพิเศษเลยค่ะ จะบอกว่าเขาแถมตาข่ายตีโฟมมาด้วยนะ ไม่ใช้ตัวนี้เลยนะคะ BK Bar เนี่ยทำความสะอาดผิวหน้า ใช้ตัวน้องมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะทุกคน คือจึ้งมากอ่ะ คือมีช่วงหนึ่งอ่ะที่เมย์เป็นสิวนะคะ แล้วแบบหาสกินแคร์หาอะไรเยอะมากมาประโลมหน้า คือไม่หายสักทีและสิวไม่ยุบค่ะ เลื่อนฟีดดูไปเห็นใน TikTok เขาบอกว่าเป็นตัวปราบสิวตัวดังเลย เฮ้ย ต้องสอยมันลองแล้วค่ะ คือจากที่เคยเป็นสิวเต็มหน้านะคะ สิวก็ค่อยๆยุบลงเลยค่ะ และจะบอกว่าเขากล้าการันตีนะคะว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ และมันจึ้งมากค่ะทุกคน สิวลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ นอกจากจะช่วยปราบสิวแล้วนะคะ ตัวน้องยังมีวิตามินซีและวิตามินอ e, และสารสกัดจากส้มยูสุ ช่วยให้ผิวหน้าของเรากระจ่างใสและชุ่มชื่นได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราใช้เลยนะคะ ผิวหน้าก็สะอาดล้ำลึกสิวที่มีก็ค่อยๆลดลง ผิวก็นุ่มชุ่มชื่นหน้าไม่แห้งตึงด้วยนะ แถมยังช่วยลดความมันบนใบหน้า ลดการอุดตัน ลดสาเหตุของการเกิดสิว แถมยังฟองนุ่มหน้าใสลดสิวคุมมันกลิ่นหอม แล้วก็ไม่แสบผิวด้วยนะ เพราะปัญหาสิวเนี่ยมันทรมานมาก ใครที่เป็นนะคะ ก็จะรู้ได้เลยว่ามันสุดๆอะทุกคน ดังนั้นนะคะ ดีก็บอกว่าดีนะ ต้องไปตามกันแล้วค่ะ ไม่จกตานะคะ แล้วบอกเลยนะคะว่าราคา เข้าถึงได้ง่ายมาก จะบุกน้ำลุยไฟเดินทางไม่มีเวลาแค่ไหนแค่มี BK เนี่ย เอาอยู่เลยค่ะทุกคน คือเอาจริงเราชอบมากนะ คือเคลียร์ปัญหาสิวได้เร็วมากอะไม่ว่าจะเป็นสิวเกิดใหม่ สิวอักเสบหรือสิวแห้งที่เกิดมาแล้วนะคะ คือเอาอยู่เลย ใครอยากหน้าใสไร้สิวแบบนี้นะคะ สว่างออร่าแบบนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ BK Acne Whip Soap C and E ค่ะ คือจบทุกปัญหาสิวเลยอะตัวเนี้ยชอบมากก็เล็กๆเองค่ะทุกคน เคลียร์ทุกปัญหาสิวได้เลยนะ ใครสนใจนะคะ ไปหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะ เพียงก้อนละ 59 บาทเอง ต้องไปหาตอมแล้วค่ะ ไอเทมดี ไอเทมเด็ดแบบนี้ เพียงแค่มีสบู่ BK นะคะ ก็เที่ยวได้อย่างสบายใจหายห่วงเลยค่ะ ไม่กลัวสิวอีกต่อไปนะคะทุกคน พร้อมแล้วที่จะเดินทางท่องโลก ขึ้นเขาล่องใต้ไปกับเมย์นะคะ ฝากกดติดตามช่องโมเมเล่าเรื่องด้วยนะคะ ทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok เมทัศน์_002 นะคะ และอย่าลืมพกสบู่ BK ไปด้วยนะคะ จะไม่ต้องกังวลเรื่องสิวอีกต่อไปจบทุกปัญหาที่ก้อนเดียวเลยค่ะ